อาลัย ถนอมสามโทน เจ้าของเสียงเพลงเจ้าภาพจงเจริญเสียชีวิตแล้ว อาลัย ถนอมสามโทน เจ้าของเสียงเพลงเจ้าภาพจงเจริญเสียชีวิตแล้ว หลังป่วยด้วยโรคมะเร็ง สามสิบ มีนาคม หกสิบหก มีรายงานว่า นายวิทยาเจตภัย หรือถนอมสามโทนได้เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งตับวานนี้ ยี่สิบเก้า มีนาคม ราว ยี่สิบสามนาฬิกาที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ทั้งนี้ญาติจะตั้งบำเพ็ญกุศลศพที่วัดนนจันทร์ เขตรามอินทรากรุงเทพมหานครรดน้ำศพเวลา สิบหกนาฬิกาของวันนี้ สามสิบ มีนาคม หกสิบหก และทำการฌาปนกิจในวันอาทิตย์ที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับวิทยาเจตภัยชื่อเล่นถนอมหรือที่รู้จักในชื่อถนอมสามโทนเป็นนักร้องนักแสดงชาวไทยเป็นหนึ่งในสมาชิกวงสามโทนศิลปินวงชายล้วนวงแรกของค่ายคีตาเรคคอร์ดคีตาเรคคอร์ดร่วมกับสุธิรัตน์ชานุกูล บุ๋มบิมสามโทน ธงชัยประสงค์สันติ ธงสามโทน มีเพลงดังอาทิเจ้าภาพจงเจริญ น้ำตาฟ้า ขบวนการโป้งโป้ง ชึ่ง ซึ่งก่อนล้มป่วยด้วยโรคมะเร็งหลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาถนอมสามโทนในบทบาทของนักแสดงรุ่นใหญ่ ที่ร่วมแสดงละครและภาพยนตร์มามากมาย และหลายเรื่องพูดภาษาเหนือ ซึ่งเป็นภาษาบ้านเกิดจังหวัดแพร่